นะคะ
เอ็มมาขึ้นสิคะ
หนูไหว้ก่อนค่ะหนูไหว้หนูไหว้ก่อนหนูไหว้ค่ะ
ขึ้นตรงไหนสวัสดีค่ะเอ็มมาสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ไหว้ก่อนค่ะ เดี๋ยว
ขึ้นตรงไหนขึ้นตรงไหน
ให้ลุงขึ้นด้วยขึ้นเลยค่ะ นั่งเลยค่ะ
เอ็มมาขึ้นไป
ขยับมาข้างหน้าลูกขยับมาตรงคอขยับมาตรงคอ
เอ็มมาจับตรงนั้นด้วยค่ะเอ็มมาขึ้นไปอีกขึ้นอีกลูกขึ้นไปอีกอีก อันนี้กัดขึ้นไหม
ขึ้นอีกขึ้นอีกให้จับดีๆพ่อน้อยให้น้องจับดีๆ
นี่กัดขึ้นไหม กลัวนี่กัดกลัวเอานี่กัดทำใจก่อนนิดนึง
Kan gå jättelångt.
อ๋อ เดี๋ยวลุงขึ้นด้วย
เดี๋ยวหนูจะขึ้นด้วยค่ะ
อืม
เอ้า
พ่อเล่เก่งพ่อเล่เก่งโอ้เก่งโอ้อยากจับน้องอยากจับน้องดู
อยากจับ
พ่อเล่อยากจับน้อง พ่อเล่อยากจับน้องเอาขึ้น
อื
เอ็มมาเก่งมากเลย
ม
เอ็มมาเก่งอ่ะ
หนูขยับนั่งตรงนี้เลยค่ะ
ขยับมาตรงคอลูกขยับมาตรงคอ
เอ็มมาเก่ง
ใช่โอ้โหกลัวแมลง แมงมุม
กลัวแมลง
ต้องขจัดแมลงออกก่อนนะก่อนร้านนั่ง
อ้าวขยับเข้าไปค่ะ นี่นั่งเข้าไปเข้าไปอีก
ร้านกลัวแมลง มีกัดนั่งไหม มีกัดนั่งกับเอ็มม่าไหม
ไปเลยไปอีก
ขยับมาอีกขยับมาอีก
ขาลงอย่างนี้ขาลงอย่างนี้ นี่ใช่
นี่เก่
ไปเลยครับไปที่
ง
แม่น้ำกันเลย
ไป
ไปกันเลยค่ะ วันนี้ได้สาวสวยมาจากไหนเนี่ย
มาจากสวีเด
โอ
สวีเดน
น
้นะสาวสวยมาจากสวีเดนเลยนะคะน้องเอมม่าพาแซบค่ะไปกันเลย
หัว
มานี่มา
ไปลูก
จับแล้วค่ะจับแล้วค่ะ
จับแล้วค่ะ <laughs> เอมม่าบอกว่าลุงจับด้วย เอาไปนี่คาดไปขึ้นเดี๋ยวลุงเอาขึ้น
ไป เดี๋ยวลุงกอดเดี๋ยวลุงกอดจับนี่กัดไป
ไป
อันนี้กัดขึ้นแล้ว
ตามแม่เลย
แล้วไปแล้ว เอาลุงไปนี่กัดไปจับลุงแล้ว แล้ว ไปหาลุงแล้ว ไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุงไปเล่นน้ำนี่ไปไหมเล่นน้ำไหม
มา
แม่
เอากลัว ไปแล้ว
ไม่เอาไม่ขึ้นเปล่าไม่ขึ้น
นี่กัด ขึ้นไหมโอเล่แวนต้า
ไม่
เอา
อืม
มันดูโซ่ดูสกสิตาพอหนอม โอเคกลัวไม่เอา
ไปแล้วนะ
โอเค
กันเปลี่ยนใจ
โอเค
แม่มันจะกลัว
นู่นไปกลัวได้ระยัดกระล่อง
อืม ไม่กล้าขึ้นนะนิคลาสไม่กล้าขึ้น
ขาลงอย่างนี้เลยค่ะ
กลัว
ขาแบบนี้
ไปกันเลยค่ะมาไปกับป้ามา เออเดินนำหน้าไปก่อนเลย ระวังรถนะลูกเดินมาทางนี้
นี่น้ำขึ้นมาแล้ว
อาบเดโบ
ตอนน้ำขึ้นไปถึงตรงไหนขึ้นไปถึงถนนเลยบอก
เอ็มาลงไปเดโบ ไป
นี่ถ้าขึ้นจริงๆก็ทุ่งนุ่นแหละ
ลงน้ำได้ไหม ไม่เอา
จ้ะ
ฮะ
เอาลง
โอ้
เอาลง
ก่อน จะดูช้างอาบน้ำใช่ไหม
จะดูช้างอาบน้ำ
โอเคโอเค
เอาลง
<laughs> นึกว่าจะไปอาบน้ำด้วย
ลงลง น้องกลัวน้องกลัวเปียก
นี่น้องเอมม่านะคะมาจากสวีเดน
ลงลง
นอนลงลูกนอนลง
นะคะ นี่
เออ
พอเลยนอนลงค่ะ
เออนะมีแบบ slow motion ด้วยนะ slow motion ด้วย
เก่ง มีการแบบว่าเบรกให้น้องด้วยนะค่อยๆลง
มารับน้องหน่อยทางนี้เลยค่ะอึ๊บ
พ่อได้เก่ง
อึ๊บชึบอึ๊บ
มา
นี่ตรงนี้เลยครับ
ว้าย
อึ๊บชึบนี่
เก่งมากลูก
แม่ดูมือ
เก่งมากค่ะ
ดูมือ
ไปดูมือไม่เป็นไรค่ะ
เราจะไปอาบน้ำกันแล้ว
พ่อเล่ไปเล่นน้ำแล้ว
เดี๋ยวให้พ่อเล่อาบน้ำก่อน
นะครับ
อาบน้ำ
ร้อน นะคะ
วันนี้น้ำขึ้นสูงด้วย
ป้า
นี่น้ำขึ้นถึงนี่เลย
เพื่อไปใครตาไปเลย
นี่
ขึ้นกว่าเมื่อวานอีกเด้นี่
แม่ตาแผ่นหน
เพราะว่าเขื่อนก็แตกมาอีกแล้วนะ ระวังเปียกนะลูก มาทางนี้มาทางนี้นี่ค่ะมาทางนี้
มา
นี่ดูโอ้โห ดูเรือแบบว่า น้องเอมม่าส่งพ่อเล่มาอาบน้ำ โอ้ดูน้ำแบบเป็นคลื่นใหญ่เลยนะคะ เดินแต่ละที จ้ะ นี่ยังไม่ขึ้นเท่าไหร่นะปกตินี่ท่วมถึงนู่นนะใช่
ใจดีมากพ่อเล่ใจดี เออเอ็มม่านั่งคนเดียว ฟานเจ้าของฟาร์ม
นี่ให้คุณพ่อกินน้ำก่อน
กินน้ำอยู่
ดูมาเล่น
ตื่นเต้นไหมเอมม่า
แมลง เอ็มม่าดีใจไหมได้นั่งช้างดีใจไหมลูก
ดีใจไหมลูก
มาเล่นมาเล่นมาเล่น
แมลงมาจากไหนอีก
อัสมิเกอร์
กลัว โอ้กลัวแมลง
อะไร
ดู
เออ มันไม่ใช่แมลงลูกมันเป็นไอ้นั่นกระตุ้มรุยอ่ะ
แมลงปอแมลงปอ
แมงโป
ไม่ไป ไม่เอาไม่ไป
กินน้ำกินน้ำเอาวัววัวก็มาเอา วัวก็มา
ลงมากินน้ำ
วัวก็มากินน้ำเหมือนกัน
ไม่
กำลังกินน้ำอยู่ น้ำขึ้นเลยน้ำนำชีขึ้น
โอ้
น้ำมูล
เป็นตาอาบมวนเนาะ
ใช่ค่ะน้ำมูลค่ะ
เต็มเลย ขึ้นมาจากบ้านเราแหละมาถึงตรงนี้
เออ
พ่อมัม
นอน พี่ตาพ่อเล่นอนแล้วลูกพี่ตา
นอนลงนอนลง
พ่อเล่นนอนแล้ว นอนแล้ว พ่อเล่นนอน นอนที่ตานอน
โอ้ตรงนี้มันพัง
นอน
บนแน่ก็ลุ่มอยู่ก็บนแน่ลงได้อยู่
นอนนอน
นอนลงนอนลง
อ่ะนอน มีการเอียงก่อน
<laughs>
เอียงแต่ไม่นอนสักที
slow motion
สโลว์ก่อนอาจืม เออ <laughs> เทสมองเลย
ว้าย
ในกันน้ำ
โอ้น้ำพี่ไก่อู้
ใครทำ
ช้างทำเลยลูก
แม่
ฮะ
แม่วันที่ปืน
เอ้ยเอ้ยโอ้ขาชี้ขาชี้
ขาดูขา
นะคะ
ขาชี้เลย โอ้ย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 กองดากคือเล็กหน่อยแต่
มัน พอ นโมมังเท พี่โอนออนกระบาลออนกระบาลอะไรโออินมาคือโอนกระบาลอะไร โอนเลิกออนออนให้ลูกไอ้หนอโอนดังไอ้มาเลย
เนื้อแตกป้า ดู
ครับอะไรลูก
ขาดิ่งพ่อแต่
นี่กิน
หอยหอยหอย
ตังเลิงของมุนะโอนไปเลย
เอาปล่อยเข้าไปปล่อยเข้าไป
ลองจุดนี้ไปลองจุดนี้
เนื้อแตก
เต้อาณาขาย
พอมาอาบน้ำสดชื่นเลยนะคะตอนนี้
จ้ะจ้ะจ้ะ
ยังกินน้ำอยู่เลย เย็นเย็นสดชื่นนะคะน้ำไม่เหมือนเรากินน้ำกับสายยาง มาอย่างนี้จะสดชื่น
แล้วแต่ กัดทำอะไรคะ
น้ำ
น้ำหนึ่ง
เอาคอตู้
ถอด
เล่นไหมเล่นกับพ่อโอเล่ไหม
พ่อเล่พ่อเล่พ่อเล่
น่ะเล่นน้ำเลยถอดเสื้อผ้าไว้เลย
ถอดรองเท้าเลยลูก ถอดรองเท้าเลย
ถอดเสื้อผ้าเลยได้ใส่เกงลิงไหม
มาเลยใครจะอาบน้ำมาเลย
ใส่มาอยู่
หรือถ้าใส่ลิงถอดเสื้อผ้าไว้เลย
ถอดกางเกงลูกถอดกางเกงออก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ถอดเสื้อออก เดี๋ยวเปียกเสื้อเปียกกางเกงไม่มีเสื้อกางเกงกลับบ้าน
อืม ใช่
เสียข้างบน
อืม
แม่อะไรเนี่ย
แรง
แมลงอาหารวิ่ง
พ่อเล่พ่อเล่อาบน้ำ พ่อเล่พ่อเล่พ่นน้ำเลย
ก็พูดอะไรกับข้างกูได้คือข้างกูได้
ดูแบบหน้าบวมเต็มน้ำเลยค่ะ
รู้จัก
ดูหน้าแบบว่าเต็มมากอิ่มเอิบมาก
พี่กัดถอดรองเท้าหนึ่งไปเล่นตรงนู้นไปตรงนู้น
อินเตอร์
นี่ตรงนี้นี่
อินเตอร์นู่น
นี่
นี่เต้ นี่
มาล้างมือล้างมือนี่ค่ะ
เอ้ย
ไม่
เอ้ย
ไม่เอา
ไม่ทำ
มาล้างมือ
เอ้ย เอ้ยเอ้ย
อะไรเต่า
เอ้ย
นี่จูสนีเกล ไม่จับจูสนีเกล
จับดูสิลูกจับดูสิ
จูสนีเกล
อ๋อ
อืม
จับดูสิไปเอาหอย
จับอะไร โอ้
แม่อะไร
ไปเอาหอย
อะไรเนี่ย
แมลงปอ
แมงปอ
แมลงปอปีกแข็ง
เอามาอาบนี้ทุกวันป่ะพี่
จ้า
เอามาอาบนี้ทุกวันใช่ไหมครับ
จ้า
อ๋อ
Where's the
ก็ไม่ไกลด้วยเนี่ย
ไม่ไกล บางทีก็ไปเล่นทางนู้นทางวัด โอ้ดูพ่อน้อย ทำความสะอาดให้ลูกชาย เป่าให้พี่เอ็มม่าหน่อยพี่เอ็มม่าร้อนจังเลย <laughs> ร้อนไหมเหงื่อแตกแล้วนะ
แม่มันเหงื่อแตก
เหงื่อแตกแล้ว
เหงื่อแตกแล้ว
ทำไมว่ามันเปียกตู้
เปียกไหม
เปียก
เออมาม่าก็เปียกเหมือนกัน
<laughs>
พ่อเล่ พ่อเล่อาบน้ำ
เอา
อาบน้ำแล้วเย็นสดชื่นแล้วนะ
ดูมามา
เย็น
มาเร็ว
คะตอนนี้
สดชื่นแล้ว
มาเร็วมาเร็วมัน
เหลือแต่หัวพ่อเล่ยังไม่ได้อาบหัวเลย ยังไม่พ่นน้ำบนหัวเลย
ร้อนร้อน
ร้อน
โอ้ย
เหมือนน้ำวนเลยเนาะหมุนตรงเนี้ย
เหมือนน้ำวน
ตรงนี้จะเป็นค่ะ
อืม
ดินเต็มเลย
คุกเข่าดี
สดชื่นเลยพ่อเล่ได้อาบน้ำเอาแปรงอ่ะแปรงแข็งๆมาถู <laughs> หายคันเลย
ชี้ก่อนชี้ก่อน
โอ้ จะฉี่หรือจะเยี่ยว เออจะเยี่ยวฉี่เยี่ยว
ไม่เป็นไร
ฉี่กับเยี่ยวเหมือนกันแต่ว่า
แม่แม่แน่
คิซ่า
ยังคิดอ่ะ
อ๋อ คิซ่าอะไรฟันกันคิซ่า เห็นหำน้อยไหม หำน้อย
ตักน้ำหน่อย
ตักน้ำอาบให้นิคาดหน่อยนิคาดอยากอาบน้ำแล้ว
เอาเป่าเร็ว เป่าเร็ว เป่า
โอ้
เป่าเป่า
เอาเป่าเป่า
มือยืดกินอาโหดจอกจมกกินนะ
เป่าเปียก
บน
เป่า
เปียก
สูงบน
เอาเป่า
ตัก
เป่า
ตักเป่าสูงบนสูง
เป่าวัตัน
เป่า
เป่าวัตัน
เดี๋ยวดู
สูง
เดี๋ยวดู
สูงสูงสูง
เออ
เอียนเอียน
เออ
เอาอีก
เอาอีก
สูง
กลัวเปียกนี่คาดหรือเปล่า
กลัวเปียกกลัวเปียกน้องไง
เดี๋ยวนะมา
เอาอีกเอาอีก
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
บอกแล้วให้ไปอาบน้ำกับพ่อเล่
ตักเป่าสูง ตักเป่า
เกรงใจกล้องสามกล้อง
ตัก ตัก ตักเป่าสูง
โอเล่เขารู้ความเด้เขาเกรงใจเขาไม่กล้ายิงมาทางนี้หรอก
สูง สูง
เออ
หันไปทางนู้นอีกเห็นไหมไม่หันมาทางนี้
นี่ตักมานี่ตักมาอาบน้ำให้หน่อย
แมว
อาบน้ำให้พ่อหน่อยอาบน้ำให้พ่อหน่อย
แมว
มา
แมว
ตักมานี่มา
ฮะฮะ
ไม่ใช่ให้อาบตัวเอง
มีเชือกกันมีแอม
ห่อ
กินเอง
มีแอร์พัดลม
เออ
เก่งไหมช้างเก่งไหมลูก
เอา Titta mer.
มีการบอกไม่เห็นเป่าอีกว่ะ
เออ กินน้ำก่อนกินน้ำก่อน
โอ้ยไม่ไหวแล้วเดี๋ยวล้างหน้าแป๊บหนึ่ง
มา
เดี๋ยวล้างอันนี้แป๊บหนึ่ง
วนมา
มีการ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
มีการเห็นไหมนั่นจะดู
ตรงนี้ตรงนี้เออ
จะดู
ไอ้เหงื่อมันไหลเข้าตา
Vatten.
ดู
ผม
ไม่ถูกหัวคนเลยตักนี่วนมา
พ่อตรงนี้
ไม่อีกไหม
เออตัก
ไหม
โอเล่อายสาว
เออไอ้สาวเราตักมา
เออโอเล่
นี่เอาบนสูง บนดูตักมาดู ดูนี่มามานี่ตรงนี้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 นี่ตรงนี้ ตรงนี้เออเอาลง
อืม
ตัก
เอาอีก
ตักเอา
เอา
ตัก
โอเล่บอกเกรงใจพ่อ
เออเกรงใจพ่อเอาตักมา
แม่
ตักมาตรงนี้มา
เราจะเอาเยอะกว่านี้เลย
ตรงนี้
เอาพ่นเลยพ่นเออ
เออเต็มหนาเลยเลยวันนี้
ใครจะมา
นี่คาดเอาไหม ดูหน้าก่อนดูหน้าก่อน
ลงไหม
ดูหน้านี่คาดก่อน
มา
ไม่เอาแก้มแดงแล้วตอนนี้
แก้มแดงแล้ว เป็น
เหงื่อเหงื่อท่วมจมูกแล้วตอนนี้ ไหลย่อยเลย
ไม่ไหวแล้ว
เออ
ตัก เอาตัก ตักก่อนตักก่อน
เห็นไหมถ้าเล่นน้ำนี่สนุกเหมือนลุงเลยเด้นั่น
ลงไหมลงไหมนี่กันลงไหม
ตัก
เอา
ไม่เอา
นี่มามาล้างหน้าให้มา
แล้วนะ
เออมาล้างหน้ามา
ล้างหน้าล้างหน้า
Lite äckligt.
ไม่มี
เอาตัก
น้ำสะอาดอยู่ตรงนี้
ตักเร็วตัก
อยู่ตรงนี้
ตักมา มา
ก้มนั่งลงก้ม
สดชื่นอยู่คนเดียวเนาะสดชื่นอยู่คนเดียว
ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ
ลุงจะไปแล้วลูกนิการ
เอาอีก เอาอีกแต่ไม่ยอมไปเล่นด้วยอะ
Det räcker.
ดูหน้าก่อน
แก้มแดงแล้วตอนนี้
Inte. พอแล้ว
ที่นู่นไม่มีเด็ดเหมือนที่นี่มั้ง
พอแล้ว
ที่นู่นมีแดดเหมือนที่นี่ไหม
ไม่แดดหนักขนาดนี้
เย็นสบายเลยเนี่ย
แดดไม่น่าจะร้อนเหมือนที่นี่นะ ใช่ไหม
เอาพอแล้ว
พอแล้ว โอ้เหงื่อท่วมตัวเลย เอ็มม่าเหงื่อท่วมตัวเลยพ่อเล่
เอาพอแล้ว
เอาขึ้นขึ้นขึ้น ไป
แล้ว
ขึ้นไหม
นิการขึ้นไหมลูก
ขึ้นกลับกับลุงไหม
ไม่เอา
ไม่เอา วู้มาทำไมมาไม่ขึ้นช้างนี่
ขึ้นไหม
อุตส่าห์มาจากนู่น นั่งเครื่องมาตั้งไกลได้นี่
เอาขึ้นด้วยลุงเอาขึ้นด้วย
โอ้เอาขึ้นด้วย โอ้
จากตรงนี้เลย
สงสัยจะติดใจแล้วเอมมานี่
ไอ้มามาขึ้นมาขึ้นเร็ว
แว่นตาแว่นตา
นี่มาขึ้นตรงนี้นี่มานี่
พ่ออุ้มไปพ่ออุ้มไป
มาเลย
ไอ้ตรงนี้ลงมา
ไม่นี่
นี่ตรงนี้นี่ไม่เป็นไรลงมานี่
ไม่เป็นไรนี่โอเล่มาแล้ว
นี่
ไปพ่ออุ้มไปเลยพ่ออุ้มไปให้เลย
มาเลยตรงนี้เลยมาอุ้มมาเลย
หนึ่งสองสาม
เอามือมามือมามือมาเลย
โอเล่ช่วยดูโอเล่ช่วยดันตูด
อ๋อดันตูดก่อน
โอเล่จะช่วยดันตูด
นั่ง
พ่อไม่ได้ถ่ายพี่
โอเค
อ่ะเดี๋ยวตายตายอ่ะ
ขามาข้างหลังค่ะขยับเข้ามาก่อนเออเอาขยับเออนะขาลงปึ๊บนี่เลยครับ
เก่ง
ไป
เอาไหมเอาไหม
วัดบัวแม่วัดบัว
แมงปอค่ะเหมือนไหมเฮลิคอปเตอร์ไหม
เอาทำอะไรจะพายเรือบ่
เป่าตักเป่า
เรือด้วยพ่อเล่มีจับ
ตักเป่าเป่าสูงเป่าสูงเป่าเป่าสูง
เป่า
เออ
ไปเลยค่ะตักเป่าสูงเป่าสูง
เออ
เป่าให้นี่กันเลยตักเป่าสูง
เป่าใส่นี่กันเลยเป่าน้ำใส่นี่กันเลย
ไปกันค่ะนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งติดตามเนาะในช่องงามโชค Family นะคะนี่เสร็จภารกิจเรียบร้อยนะคะ ก็กำลังจะเดินทางกลับบ้านนะคะ
ที่ไลฟ์ในเพจนะครับ